สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบพ้อกันนะครับเอาควายลงมา เล็มหญ้านะครับ กินหญ้าอยู่ที่ น้ำลำพะยัง น้ำแห้งครับพี่น้อง แต่ว่าก็ดีนะครับเพราะว่า หญ้าโป่งเขียวงามครับพี่พี่น้อง นี่ ให้ควายได้เล็มหญ้าอิ่มหนำสำราญ นะครับเป็นภาพบรรยากาศ ตอนสายๆประมาณเก้าโมงนะครับเก้าโมงสิบโมงนะครับตอนนี้ ก็ปล่อยเล่มลงแม่น้ำก่อนเพิ่นสิไปเขาห่มเนาะพี่น้องเนาะแต่แดดคักหลายเพิ่นก็สูบ่ได้นะ เนาะควายเฮานี่ นะครับพี่น้อง <coughs> สำหรับมื้อนี้นะครับเป็น มื้อที่แดดแจ่มจักหน่อยนะครับ ก็เลย เอาลงนอนน้ำแมบน้ำ นะครับก่อนเฮาสิเอาไปเขาคอกนะครับส่งมอบภาพบรรยากาศคือเก่านะครับ ส่งมอบภาพบรรยากาศตอน สายๆให้พี่ให้น้อง ได้รับชมกันนะครับ เป็นภาพบรรยากาศ ที่ ตอนสายๆเนาะ ริมน้ำลำพะยัง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นว่า นี่คือเป็น อ่า น้ำลำพะยังที่แห้ง <laughs> ที่แห้งนะครับปล่อยควายเล็มหญ้าอยู่นี่ละพี่น้อง อืม เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้หา เกี่ยวหญ้าตัดหญ้าแล้วละ เพราะว่า เพิ่นบ้านเขาเบิด บ่มีหม่องเลี้ยงหม่องลามแล้ว ฮะจังไดก็ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ริมน้ำลำพะยัง ตอนบนนะครับเล็มหญ้าอยู่นี่ละ อืมเล็มหญ้าไป เล็มหญ้าแล้วก็สิไปเอา เข้าห่มนะครับ นี่ นะครับภาพบรรยากาศ ตอนสายๆนิดนึงนะครับ นี่คือ ลำพะยังนะครับเอาจังไดกะ ให้กำลังใจพี่น้องสุขุสุขคนส่งมอบภาพบรรยากาศบ้านเฮา ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้ชมกัน นะครับนี่ เบิ่งพี่น้อง เล็มหญ้าหญ้าเขียวเต็มเลยเด้นี่ หญ้าเขียว นี่ หญ้าเขียวสำหรับควาย ควายนี่มักเล็มเป็นหายนะครับนี่ บ่คืองัวขันงัวขันมีน้ำแน่นี่บ่เล็มเด้นี่ นะครับฮะ นี่แหละนี่คือภาพบรรยากาศ ใน ลำพะยัง กับฝูงควายของเรานะครับพี่น้อง ฮะจังได้กับสมมอบให้พี่ให้น้อง เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งน้ำกัน นี่ โบอิง โอ้ยมันได้กินหญ้างาม ปึ๊บ น้ำแห้งเนาะมันบ่มีฝายพี่น้องแถวนี้ มันก็เลยเป็นแห้งขอดทั้งใต้ผมก็มีน้ำอยู่ดอก อ่า ทั้งใต้ก็มีน้ำเพราะว่า เป็น มีฝายอยู่ข้างล่างพุ่นเนาะเอา จังได้กะ สู่ต่อไปคือเก่า กับภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจังพอกันใหม่ครับคลิปนี้เดี๋ยวเอาควายไปเขาห่มก่อน คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเขามารับชม นะครับ รับชม เบิ่งคลิปของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันใหม่สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม